รออีกแป๊บเดียวนะครับแฟนบอลของอาร์เซนอลนะครับฤดูกาลนี้ยังไงก็ได้ฉลองแชมป์แน่ๆนะครับฟอร์มการเล่นแบบนี้ใครจะไปหยุดอยู่ล่ะครับใครเห็นด้วยกับผมนะคอมเมนต์มาได้นะครับอ่ะพูดถึงอาร์เซนอลนิดนึงแล้วกันนะครับผลงานหลังจากที่อาจจะมีสะดุดไปบ้างนะในช่วงที่แพ้แอสตันวิลล่าไปครับแล้วตอนนั้นก็ดูเหมือนว่า ดูแบบโดนหายใจรดต้นคอนะครับแต่เปล่าเลยครับพอหลังจากนั้นมาอาร์เซนอลชนะรวดทุกรายการเจ็ดเกมติดต่อกันทั้ง ยู ซี แอล ทั้งคาราบาวรวมไปถึงพรีเมียร์ลีกนี่ก็ชนะมาห้าเกมรวดแล้วครับทุกอย่างมันดูสบายๆไปหมดเลยครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ชนะบอร์นมัธไป สามสอง ด้วยและก็เป็นการชนะแบบ rotation ผู้เล่นด้วยนะครับอีกหนึ่งจุดที่อาร์เซนอลแข็งแกร่งเหลือเกินในฤดูกาลนี้นั่นก็คือขุมกำลังที่แข็งแกร่งทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองหยิบจับใครมาเล่นก็ฟอร์มเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าไปดู line-up เมื่อวานนี้นะครับโอ้โห ตัวจริงมีการ drop นักเตะอย่างบูกาโยซาก้า drop เอเซ่ drop เลนโดตอสซานะครับแล้วก็ตัวที่ลงมาอย่างแบ็กซ้ายริคาร์โดคาราฟิโอลี่ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ณเวลานี้ก็ถูกทอนถูกแทนที่โดยคินคาปิเอคือจับใครลงเล่นตำแหน่งไหนมันก็ได้ไปหมดนะครับแดนกลาง drop เมริโน่ส่ง มาติโนเดกาดลงเล่นก็เล่นได้นะครับและเมื่อวานนี้นะครับเปิดฉากมาความผิดพลาดของกาเบรียลมาการเยสครับก็นานๆทีที่เราจะได้เห็นนะครับจ่ายบอลไม่ดีไม่ดูตาม้าตาเรือจ่ายไปตรงกลางนะครับแล้วก็โดนเอวานิสันฉกเข้าไปยิงคือถ้าเกิดเป็นคนอื่นนะครับการเสียประตูลักษณะแบบนี้ และเป็นกองหลังอย่างเซนเตอร์ด้วยนะครับมันก็อาจจะมีการเสียสมาธิมันก็อาจจะทำให้ผู้จัดการทีมหลายคนเลือกที่จะถอดออกนะครับแต่ก็เปล่าเลยนะครับว่า กาเบรียลมาการเยสก็ รักษาสมาธิได้แล้วก็มายิงประตูตามตีเสมอให้กับอาร์เซนอลได้อีกครับทำให้ความมั่นใจนี้ก็กลับมาครับนี่ครับจังหวะที่ยิงเมื่อคืนนะไอ้ลูกตามตีเสมอครับต้องชมจังหวะของมาดูเอเก้ด้วยนะที่ลงเล่นแทนซาก้าและจังหวะการกระชากลากเลื้อยความไวนะครับไอ้ลูกที่ลากผ่านผู้เล่นของบอลหมัดมาแล้วก็สุดเส้นหลังก่อนจะไต่ต่อมาตรงกลางแล้วก็บอลฉลับสุดท้ายไปถึงที่ของมากันเยสยิงปั้งเข้าไปนะครับก็สุดยอดจังหวะการกระชากนะครับอาร์เซนอลตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากนั้นนะครับ ในวันที่ต้องการประตูครับมันไม่ใช่มีเฉพาะแค่กองหน้าอย่างยอเคเรสหรือเลโนตอซาหรือกองหน้าคนอื่นๆมันยังมีมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับที่พร้อมที่สอดขึ้นมายิงประตูดีแคลนไรท์ครับเมื่อวานนี้สอดขึ้นมายิงแปรด้วยขวาจากลูกจ่ายของมาตินโอเดกาดโอเดกาดก็มีหนึ่งแอสซิสต์ด้วยเลขหนึ่งประตูครับยิงขึ้นนำ สามหนึ่ง ลูกลากเข้ามาของบุกโยซาก้าตัวสำรองที่ลงมาในครึ่งหลังนะครับก็จ่ายให้กับดีแคลนไรท์ยิงเข้าไปนะครับซึ่งขึ้นนำ สามหนึ่ง แล้วก็มาโดนบอลหมัดไล่มาเป็น สองต่อสาม นะครับจากครูปิจูเนียร์ลูกที่มันยิงแบบผีจับยัดเข้าไปลูกนั้นก็ ไล่มาเป็น สองต่อสาม นะครับแต่โดยรวมอาร์เซนอลก็ดูดีกว่าเหนือกว่านะครับแล้วก็ชนะไป สามสอง ก็นำแมนซิตี้ในเวลานี้เจ็ดแต้มด้วยกันนะครับฟอร์มการเล่นโหดจัดๆแล้วก็ อะไรก็หยุดพวกเขายากแล้วนะครับด้วย ขุมกำลังที่มันใหญ่จริงๆนะเมื่อวานนี้ครับถ้าไปดูรายชื่อผู้เล่นสำรองนะครับอย่างพวกเกป้าลุยส์เคลลี่อ่ามีสเกลลี่นะมี นักเตะอย่างพวกเบนไวท์ เลนโดตอสซาเอเซ่ กาเบรียลเชซุสตัวสำรองครับสามารถจัดผู้เล่นชุดดีๆในการลุยพรีเมียร์ลีกได้อีกหนึ่งชุดเลยนะครับถือว่าแข็งแกร่งมากขุมกำลังตอนนี้แล้วผู้เล่น ที่มีอาการบาดเจ็บตอนนี้เหลือแค่สองคนนะครับอาร์เซนอลเหลือเพียงแค่ คายฮาแวร์ตซึ่งผมลืมไปแล้วนะว่าเป็นนักเตะของอาร์เซนอลยังเป็นนักเตะอาร์เซนอลอยู่นะครับแล้วก็ยังมี ริคาโดคาราฟิโอรี่ที่บาดเจ็บแต่ที่เหลือครับพร้อมที่จะลุยพร้อมลงเล่นปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นอาร์เซนอลนะครับที่ก่อนหน้านี้เคยจะมีปัญหาช่วงประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์ลุ้นแชมป์อยู่แล้วก็อยู่ๆก็หมดลุ้นแชมป์ไปเพราะปัญหาการบาดเจ็บปัญหานี้ไม่มีปัญหาครับโดนอุดรอยรั่วนี่เป็นที่เรียบร้อยละนะครับส่วนเรื่องของ การโดนไล่จี้ประสบการณ์การล่าแชมป์อะไรต่างๆปีนี้ไอ้ทีมกลุ่มลุ้นแชมป์นะครับอย่างแมนซิตี้ก็ฟอร์ม drop ไปเองก็ยังไม่ดีไปกว่าอาร์เซนอลทีมอย่างลิเวอร์พูลก็ตัดการลุ้นแชมป์ไปได้แล้วนะครับ นาทีนี้ก็วิลล่าวิลล่าเองผมว่าวัดระยะยาวก็ยังคงสู้กับอาร์เซนอลลำบากครับในเรื่องของคู่ต่อสู้ อาร์เซนอลก็ดูเหนือเหนือกว่าอีกหลายๆทีมในการลุ้นแชมป์ด้วยกันนะครับยังไงก็ ดูดีมาก ส่วนฟอร์มการเล่นของนักเตะเรื่องของความฮอตฟอร์มนักเตะอย่างดีแคลนไรท์จากเดิมที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับ ฤดูกาลนี้สมบูรณ์แบบยิ่งกว่าทั้งการแอสซิสต์รวมไปถึงการยิงประตูยิงได้คมมากกว่าเดิมผลิตสกอร์ได้มากกว่าเดิมครับยกระดับขึ้นสู่ World Class เป็นที่เรียบร้อยนะครับปีนี้ถ้าอาร์เซนอลคว้าแชมป์ขอทายล่วงหน้านักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกของรางวัลอื่นๆดีแคลนไรท์มีโอกาสกวาดรวดนะครับ ส่วนที่สำคัญเลยเรื่องของประสบการณ์การคว้าแชมป์หลังจากที่คว้ารองแชมป์มาสามฤดูกาลติดต่อกันนะครับ ทั้งตัวนักเตะเองทั้งกุนซืออย่างมิเกล อาร์เตต้า เก็บไว้ใน cerebrum เป็นอย่างดีนะครับว่ามึงจะพลาดไม่ได้เป็นอันขาดครับคือเป็นประสบการณ์ที่ดีแน่ๆที่จะทำให้พวกเขาไม่ประมาทในการเป็นผู้นำแบบนี้รักษาช่องว่างแบบนี้ไปจนตลอดรอดฝั่งผมว่ายังไงปีนี้ก็เตรียมฉลองแน่นอนสำหรับอาร์เซนอลครับพรีเมียร์ลีกคงจะสิ้นสุดการรอคอยสักทีหนึ่งครับยี่สิบสองปีครั้งสุดท้ายย้อนไปปี สองพันสี่ ตอนนั้นก็เป็นยุคของเธียรี่องรียังเล่นอยู่เลยนะครับยุคไร้พ่ายแต่จากนั้นมา ยี่สิบสอง ปีแล้วครับที่ไม่ได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกอีกเลยแต่ปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาบรรจบเหมาะกันพอดีมันก็กลมกล่อมพอดีในฤดูกาลนี้ครับถึงเวลาแล้วครับที่อาร์เซนอลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ครับและเพื่อนๆแล้วครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าอาร์เซนอลจะได้ชูถ้วยในฤดูกาลนี้ไหมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับช่วงต้นปีใหม่ เดี๋ยวจะมีกอล์ฟรายการสำคัญนะครับ Icon Series แล้ว เอฟ ซี Online นะครับก็จะมี Meet and Greet ด้วยนะครับ จะมีแจกบัตร หนึ่งพัน ใบ สามสิบเอ็ด ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ครับ ก็จะได้เจอนักเตะ ยี่สิบ คนนะครับ มีทางทีมฝั่งอังกฤษ แล้วก็ทีมฝั่งของโลก ทีมฝั่งของโลกก็จะมีรุดกุลลิตนักเตะที่เก่งที่สุดในเกม เอฟ ซี Online มีเชฟเชนโก กาเบรียลบาติสตูต้า ลุยฟิโก้ นี่นำทัพมาโดยนะครับ พวกเก่งๆแบบนี้ ส่วน ทีมอังกฤษ จอห์นเทอร์รี่ มี เจมี่บูลาร์ด มีจอห์นเทอร์รี่แล้วก็มีใครล่ะ มีเท็ดดี้เชอริงแฮม และอีกหลายๆคนนะครับ ก็ถือว่า ใครที่อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ สัมผัสกับบรรยากาศนักเตะระดับตำนานนะครับ ก็ไป ร่วมสนุกกันได้ที่ เอฟ ซี ออนไลน์ฝากด้วยแล้วกันนะครับ